เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับผมเซเหมือนเดิมนะครับและวันนี้นะฮะอยู่ใน Roblox ใน map ของ Blox fruit นั่นเองนะครับและเนื่องจาก Blox fruit นะครับได้มีอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับและได้มีการอัปเดต rework ผลเสือมาใหม่ และแน่นอนนะครับผมเกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะฮะแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับผลที่เราจะมารีวิวนะครับก็ต้องเป็นผลเสืออยู่แล้วนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มต้นคลิปกันนะครับอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับมา เดี๋ยวผลเสือนะครับจะใช้ mastery สูงสุดถึงเลเวลสามร้อยนะครับถึงจะใช้ได้ทุก skill และเต็มประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองนะฮะ แล้วจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่ก่อนแปลงร่างนะครับก่อนแปลงร่างนะครับผลเสือจะไม่สามารถกดตีปกติได้นะครับต้องแปลงร่างเท่านั้นนะครับถึงจะตีปกติได้งั้นเราจะข้ามมาดู skill Z กันเลยละกันนะครับ skill Z นะครับเป็น skill กดค้างถ้าเรากดค้างไปเรื่อยๆนะครับก็จะปล่อยระเบิดไปแบบนี้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นเอ่อ การใช้ท่าเอ่อผมจำไม่ได้นะฮะว่ามันคือท่าอะไรแต่ว่า มันก็คือท่าเก่าของผลเสือนะครับที่ปรับไม้เท่ขึ้นนั่นเองนะฮะนี่ ต่อไปนะครับจะเป็น skill X นะฮะ จะเป็นการใช้เท้าวายุนั่นเองนะครับนี่ เวลากดค้างก็จะทำท่าแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปไปเลย ซึ่งการใช้ท่า skill X นะครับจะมีสองโหมดนะครับโหมดแรกนะครับคือการโหมดเตะบนบนพื้นนะครับซึ่งจะเป็นแนวตั้งไปแบบเมื่อกี้เลยนะครับโหมดที่สองนะครับจะเป็นการใช้ตอนอยู่กลางอากาศนะฮะซึ่งจะเป็นการสร้างเออเหมือนพายุแนวนอนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่ แล้วก็ถ้าโดนนะครับเขาก็จะลากศัตรูไปด้วยนะฮะซึ่งค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างไกลเลยนะครับ ต่อไปนะครับ skill C นะฮะ skill C จะเป็นการชาร์จพุ่งไปข่วนศัตรูแบบนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ใช้ไม่โดนนะครับ แล้วเราจะใช้ skill X อันนี้ให้ดูอีกรอบก่อนนะฮะระหว่างรอ C cooldown นะครับ รอไป skill C งั้นก็ข้ามไปรีวิว skill F ก่อนเลยแล้วกันนะครับ skill F นะครับคือ skill dash นั่นเองนะฮะ ซึ่ง skill นี้นะฮะถ้า dash โดนศัตรูก็จะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู skill C อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นี่ก็จะเป็น skill C นะครับต่อไปนะฮะจะเป็น skill F อีกรอบหนึ่งเวลาใช้โดนศัตรูนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ต่อไปนะครับคือ skill แปลงร่าง skill V นะฮะใช้ mastery ถึงสามร้อยนั่นเอง ตอนแปลงร่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะจะเห็นวิกผมด้วยนะฮะ เราจะเริ่มตั้งแต่ตีปกตินะครับก็จะเป็นการตีไปประมาณสามรอบนะครับแล้วก็คำรามนะฮะ ซึ่งระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับระยะคำรามมันเนี่ยเนี่ยระยะประมาณนี้ก็ถึงนะฮะ ต่อไปนะครับ skill Z นะฮะ เมื่อเรากดค้างนะครับก็จะรัวขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตอนแปลงร่างนะครับเราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไป skill X นะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะแค่จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะใช้ skill X อีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับ และผมรู้สึกว่าเวลาเราแปลงร่างเนี่ย skill จะ cooldown ไวขึ้นด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็น skill X ตอนลอยฟ้านะครับ มันก็จะมีพายุหมุนแบบนี้ที่เท้าด้วยนะฮะให้เราเห็น แล้วก็เตะไปได้เลย ต่อไปนะครับ skill C นะฮะ skill C จะมีสองแบบนะครับ แบบแรกนะครับคือแบบธรรมดานั่นเองนะฮะ แบบธรรมดาก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ ก็จะไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับ ส่วน skill C อีกแบบหนึ่งนะครับ เราต้องมีไฟมิเตอร์นะครับ หรือว่าไอมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นท่าแอนิเมชันนั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ทดลองกับ เอ็น พี ซี สักตัว เราจะลองกับตัวนี้นะครับ แล้วพอเรากดใช้หลอดก็จะหายไปนะฮะ แล้วตรงเสือก็จะมีกรงเล็บนะครับ แต่ถ้าเรากดโดนนะครับ จะเข้า cutscene แบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีเสียงคำรามของเสือด้วยนะครับ ค่อนข้างเท่ ต่อไปนะครับ skill F ก็เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ skill F นะครับ เวลาโดนเนี่ยก็จะแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แอนิเมชันก็น่าจะนานกว่าเดิมกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ แบบนี้เลย นี่ จะเป็นการชาร์จแล้วถีบนะฮะ ต่อไปนะครับคือ skill V ตอนไฟมิเตอร์เต็มนะฮะ ซึ่งผลเสือนะครับสามารถแปลงร่างได้สองขั้นนะครับ นี่แล้วก็ต้องฟาร์มไฟมิเตอร์ให้เต็มก่อนนะฮะ นี่ แล้วพอเรากดแปลงร่างก็จะกลายเป็นวิ่งสี่ขาแบบนี้นั่นเอง นี่นะฮะ รอบตัวก็จะมีไฟด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอ็ม วัน นะครับ หรือว่าการกดมันนะฮะ ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วเพิ่มเติมนะครับ โหมดนี้วิ่งโคตรเร็วนะฮะ เป็นโหมดใส่เกียร์หมาหนีได้เลยนะครับ skill Z ก็จะรัวขึ้นนานขึ้นแล้วก็ขยับด้วยนะฮะ ต่อไปนะครับ skill X skill X เนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นระเบิดแทนนะฮะ จะเป็นกลมๆไปแล้วระเบิด ซึ่งไม่ว่าจะใช้บนพื้นหรือบนฟ้าก็ไม่ต่างกันนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ skill C ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่สามารถกดค้างได้นะครับ skill C เพราะหลอดไฟมิเตอร์เนี่ยจะลง และต่อไปนะครับก็จะเป็น skill สุดท้ายนะครับ skill F นะฮะ skill F เวลาโดนก็จะเป็น cutscene แอนิเมชันแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำให้มันดีขึ้นแรงขึ้นแล้วก็รัวขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ก็ถ้าใช้โดนก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอไฟมิเตอร์หมดนะครับ เราก็จะแปลงร่างเป็นร่างมนุษย์นะครับ พร้อมกับติดสถานะ overheat นะครับทำให้เราไม่สามารถแปลงร่างได้นะฮะ และนอกจากจะแปลงร่างไม่ได้แล้วนะครับ การเคลื่อนไหวของเรายังจะช้าแบบช้ามากๆด้วยนะครับ ยิ่งเราแปลงร่างอยู่ในโหมดเมื่อกี้นานแค่ไหนนะครับ fire meter นะฮะหรือว่า overheat ของเราก็จะอยู่นานนั่นเองนะครับ แล้วต้องรอให้ overheat หมดก่อนนะครับถึงจะกลับมาแปลงร่างได้ซึ่งก็ค่อนข้างนานนะฮะไม่สามารถแก้ได้ ก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนี่นะฮะตอนนี้ก็ overheat หมดแล้วผมก็แปลงร่างได้แล้ว นี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับการรีวิวผลเสือปรับใหม่ใน Blox fruit นั่นเองนะฮะก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยสำหรับวันนี้ผมสี่ไปแล้วครับ